สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนชินบัญชรนะครับ ชื่อเล่นชื่อท็อปครับหรือเรียกว่าหมอท็อปก็ได้นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่เป็นแพทย์วิจัยที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยครับ ถุงยางอนามัยนะครับมีความสำคัญมากในการป้องกันการติดเชื้อ HIV นะครับ นอกจากที่จะป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถป้องกันการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ เช่นหนองในหนองในเทียมซิฟิลิสได้ครับ การใส่ถุงยางที่ผิดวิธีนะครับก็มีได้หลายแบบนะครับ อย่างเช่น การใช้ถุงยางผิดไซส์การใช้ถุงยางมากกว่า1ชั้นหรือว่าการรีดตัวถุงยางออกมาก่อนที่จะใช้งานนะครับ การใช้ถุงยางที่ผิดวิธีนะครับจะทำให้ถุงยางแตกหรือว่ามีรอยขาดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีการแตกหรือฉีกขาดนะครับ อาจจะทำให้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ขั้นตอนการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องนะครับ สามารถติดตามได้ที่ SpeakOut Thailand ครับ